เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปคอนเทนต์รีวิวปืนนะครับ ปืนที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือปืน SG09R นะครับผม เป็นปืนพกเริ่มต้นสำหรับการเริ่มเกมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าถ้าอัพเต็มแล้วเนี่ยปืนนี้จะเป็นยังไงนะครับ โดยค่าเฉลี่ยนะครับ ปืนนี้มีความแรงอยู่ที่ 2.0 นะครับ magazine มีอยู่ 18 นัดนะครับ reload speed 1.4 นะครับ rate of fire 1.5 แล้วก็ค่า precision อยู่ที่ 4.0 นะครับ ดูจาก stat เนี่ยค่อนข้างธรรมดามากถ้าเทียบกับปืนทั่วไปนะครับ เนื่องจากเป็นปืนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็แต่ว่า perk ของปืนนี้ก็คือ เขาบอกว่าถ้าใช้แบบ เป้าแบบเลเซอร์นะครับ ความเจ๋งของมันคือมันใส่ red dot ได้ หรือว่าใส่เป้าที่เป็นเลเซอร์ได้นะครับ มันจะบวก critical อีก 5 เท่านะครับผม นะไอ้5เท่าเนี่ยเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ลองใช้งานจริงก็เป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างมีโอกาสติด critical สูงประมาณหนึ่งเลยนะครับผม นี่ครับหนึ่งเลยครับ ข้อดีของมันคือมันไม่ต้องรอ เป้าให้มันหุบนะครับ สามารถยิงได้เลยนะครับ เจอศัตรูก็สามารถยิงได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเป้าเลเซอร์ เกมนี้เป้าเลเซอร์สามารถใส่ได้3กระบอกนะครับผม สามารถใส่ได้ก็คือกระบอกนี้นะครับ กระบอก SG09 แล้วก็ Punisher นะครับ Punisher แล้วก็ปืนสุดท้ายก็คือ Sentinel 9 นะครับสองกระบอกที่ใส่ได้ ซึ่งข้อดีของสองกระบอกนี้ก็คือมันจะสามารถทำให้แบบยิงโดยที่ไม่ต้องรอเป้าได้นะครับ คือเล็งหัวได้เลยประมาณนั้น นะครับ นี่ครับโอกาส critical สูงและแรงมาก นี่ครับถือว่า แรงมากๆนะครับ ถ้าอัพเต็มแล้ว มีโอกาสยิงแล้วหัวระเบิดได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เอาละครับสำหรับคลิปรีวิวในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ การรีวิวปืนของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ